บาทบาท
ได้เรียนมานะ อันนี้แมว แมว แมวอียิปต์
เฮ้ย กล้วยใจดูรักตัวแล้วอะไร
จับเป็นไก่
ถ่ายให้นะ
เอา
เข้าไปหาสตางค์ได้ไหมบ้าง
บัตรนี่เอาไว้ทำอะไร แม่เชื่อไหม
ตาถ่ายไหม ตาถ่ายให้งานส่งให้เลยนะ โอ้โหกินของอ่ะ
ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูน เฮ้ย ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนค่ะ เฮ้ย นีโม่ นีโม่ ดีโน แม่ดิโม
ตั้งอย่างนี้ตั้งจริงเดี๋ยว เอาไว้ข้างหลัง
นี่ไงไม่มัน
พาไปดำดูเลย ก็เต่า
โอ้ยอันนี้ปลาของจริงเฮ้ยมีปลาการ์ตูนด้วยไหมเฮ้ยปลาไหนอ่ะ
เข้าไปเหมือนมันดูดเข้าไปว่ะ การลอง
เฮ้ย
เหมือนมันดูด
พิงมันจะปลาการ์ตูนแล้วพิงนี่แม่ฉลาม
อ้าว
นี่ช่วยไหม
นี่อะไร
แม่มันฉลามจริงไหม
ยายเดินไปก่อนเด็ก
ไปยัง
ค่อยๆเดิน
สวยงาม
ก็เดินไปดู
มันอยู่ ตรง ที่ก็อยู่ในอันดามัน แต่ตัวนี้แหละตัวไม่ใหญ่
นี่ฉลามขาว ใช่ไหม ฉลามขาว เฮ้ยมันเป็นเลนยังไงไม่รู้อ่ะเวลามองไปแล้วมัน เป็นเลนยังไงไม่รู้เวลามองไปแล้วแบบเลน
นี่ได้เสียงเพลงไม่ใช่ แม่แม่ แม่ไปเช้าไม่ที่หนูลุกที่หนูไปแล้วนี่ตัวนี้ด้วยใช่ไหม
นี่ อะไรสัตว์พืช
ใช่ คอยาวขอถ่ายรูป
นี่
ไอ้พ่อ
อีโอ วิ่งไว
ใช่ตัวนี้วิ่งไว จูจูไปเลยอ่ะ
น่ากลัวไหมนี่นะ
โอ้ยมาอ้าปากได้ด้วย อ้าปากเฮ้ยมันอ้าปากเลย มันตื่นเต้นเมื่อกี้ขยับปากอยู่ก็หลง
มาดินะ
พ่อเราอันนี้เด็กก็กลัวมันอ่ะ นั่นไง
โอ้นี่
การถ่ายรูปไหม การ ถ่ายรูป ถ่ายรูปไม่ได้หรอกนี่มา สวย เราเลยทำรูป
เสียงอะไรอ่ะ
ไปนั่งเออ นั่งกันหลังมาเร็วมา
เดี๋ยวมาก่อน